ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอ้าวตัวนี้ออกมาแต่ไสอีกแล้วเนาะบาทนี้เนาะ มันมีหูขาดบ่เหรอ สิพามาเบิ่งไข่ตั๊กแตนครับ เนี่ยเริ่มออกมือที่สองแล้วครับผม จับหมอนี่เข้ากัน มา ออกมาได้ยังไง โอ้ ออกป้องไดหู้ไดเนาะบาทนี้เนาะมีหยังมากัดขาด เข้าไปเข้าไปเข้าไปอย่าอ้อแอ มันออกงั้นเปิดซิปนี่บ่เหรอ เอาไปใส่ได้ล่ะ โอ้ตกสองตกสาม โอ้ยมาแม่เนี่ยมาแล้วแม่เนี่ยได้สิบ่ได้ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง เอา โอ้เสียงเฟซเสียงนั่นก็ได้ โอ้ย จับปุ๊บ เอาเข้าก่อนตัวนึงโอ้ยมันออกน้ำซิบนี้เปิดซิบบ่เบิ่งเนาะ กึบเข้าไปอีกตัวนึง มาโอ้ยเสียหายเสียหาย ตึ๊บ เอาเต้นเลยไหมเต้นเลยไหม เต้นเข้ามือนี่เออ โอ้ยออกจากตัวเนาะนี่เนาะ มีแต่สาวบ่เบิ่งนะครับเนาะ เออ อ่ะลงก่อนลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวก็ออกอีก มาส้มน้ำกันพี่น้อง จัดการเก็บเขาแล้ว นี่ครับ สองมือนะครับ ครับ อาหารเพิ่นบ่ต้อง ให้หลายนะครับเนาะ จัก4-5ใบที่ไม่เพิ่นเอายอดหญ้าอ่อนๆนะครับ เพิ่นจะได้กินง่ายเพราะว่าแขวเพิ่นยังบ่แข็งครับ พี่น้อง ตัวขาวๆนี่กำลังออกใหม่เนาะครับเนาะ ไอ้ที่เป็นสีขาวๆน้อยๆนั่นเป็น ปอกไข่เพิ่นเนาะครับ ครับผม ครับ ออกมาได้สองมือก็ ประมาณ หลายร้อยตัวแล้วครับ โอ้ยออกมาได้เนาะ2-3ตัวคั่นเนาะออกน้ำสิบนี่บ่หือ ครับ ตัวนี้ออกได้ เริ่มออกวันที่ 10เนาะครับ ออกมาจังได พามาเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะครับผม แต่สีหกแน่นะครับเพื่อนก็ได้ อันนี้ ปลาตังก้า บ้านเฮานะครับเนาะตัวใหญ่ๆครับ อันนี้ เริ่มออกวันที่ 25เนาะครับคอกนี่ ก็ถอดเสื้อกัก น่าจะ2รอบแล้วมั้งครับ โอ้เปิดยากแท้ นะครับพาเขามาส้มพี่น้อง ช่วงนี้ก็เร่งอาหารเพิ่นนะครับเด้อจะให้ขาดหญ้าครับ ครับ กินอิ่มแล้วมันก็จะขึ้นไปจับกลุ่มกันอยู่ กลุ่มไผกลุ่มมันนะครับโน่นครับ อันนี้มาชุดแรกนะครับเนาะมันออกได้3มื้อนะครับแล้วมันก็หยุดบ่ออกเลย ถืออากาศ เย็นช่วงฝนตกนะครับเนาะ ไข่เพิ่นเน่าครับ เอาเพิ่นว่าเอาไม้เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่ไปเข้มใหม่นะครับเพิ่นเข้มให้มาใหม่ ก็คือคอกเมื่อกี้นะครับคอกที่ผ่านมากำลังออกนะครับ เพิ่นเฮ็ดมาให้ใหม่ก็ ดีอยู่ครับผู้เพิ่นส่งให้ก็ได้ ครับเบิ่งไกลๆครับ ทางนั้นก็อีกประตูหนึ่งนะครับเนาะ ว่าผมเฮ็ดคอกใหญ่ผมว่าเอามา2ขีด เพิ่นจะออกพร้อมกันเบิดนะครับ แต่ว่าเอามาแล้วเพิ่นออก บ่เบิดเนาะครับเนาะ ออกได้2มื้อ3มื้อ แล้วมันเกิด ช่วงฝนเร่งล่ะครับ อะไรเพิ่นลงก่อนลงมาก่อนลงมาลงมา โอ้ขึ้นสูงแท้ขึ้นสูงแท้ลงมาลงมา ยามเปิดนี่ไล่ก่อนนะครับเพราะว่า เปิดยามใดเพิ่นออก ยามนั้นนะครับเอา อันเทื่อจัดอยู่เทิงหัวพี่ครับ บ่พี่น้องโอ้จวดๆแล้วครับ เริ่มเป็นตัวใหญ่ตัวโจรขึ้นมาแล้วครับ ครับผม10 กว่ามื้อ2อาทิตย์เนาะครับเนาะ ครับ มีมดน้อยเนาะมดไฮ่บ่ ตั๊กแตนใหญ่ครับ นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็ฝากติดตามให้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ครับผมพี่น้อง ครับ สวัสดีครับผม เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนนะครับ